เงินไม่พอใช้ครับชีวิตติดลบอยากได้วิธีแก้แก้แบบไหนดีเดี๋ยววันนี้จะพูดให้ฟังครับวงล้อแห่งความมั่งคั่งวงล้อแห่งความสำเร็จถ้าวันนี้คุณนำไปปรับใช้นะผมเชื่อว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นเลยล่ะอ่ะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับวงล้อแห่งความมั่งคั่งวงล้อแห่งความสำเร็จจะพูดให้ฟังนะครับวันนี้จะยกตัวอย่างมาให้เห็นสามตัวอย่างคือใน A ใน B ใน C เริ่มต้นที่ใน A ก่อนครับใน A ทำงานประจำเงินเดือน สองหมื่นสองพัน นะครับก็คือรายได้ของเขาก็คือ สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนโอเคนะใน B ครับทำงานประจำเงินเดือน สองหมื่นสองพัน ครับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งสาขานะครับมีรายรับอยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อเดือนเท่ากับว่ารายรับรวมของเขานะครับรายได้รวมนะก็อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน บาท หกหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับทีนี้มาดูของนาย C ครับนาย C ทำงานประจำนะครับเงินเดือน สองหมื่นสองพัน ร้านก๋วยเตี๋ยวสองสาขา แปดหมื่น บาทนะครับมีลูกจ้างสี่คนรายจ่ายรวมแล้วฮะอยู่ที่ หกหมื่น บาทต่อเดือนนะครับสำหรับการดำเนินธุรกิจนะครับการมีลูกน้องตีเป็นกำไรสาขาละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับรายได้รวมของเขาตอนนี้ณปัจจุบันอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาทต่อเดือน สี่หมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะและที่สำคัญคือเขาเอารายรับนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเขานะรายได้ของเขา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไปลงทุนนะไปลงทุนเพิ่มนะครับโดย สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือเงินจำนวน สี่พันสองร้อย บาทต่อเดือนณปัจจุบันนี้คนที่รายได้เยอะที่สุดนะในสมการนี้ทั้งสามคนก็คือคนที่ชื่อว่านาย B ถูกปะนาย B รายได้มากสุดนะครับ หกหมื่นสองพัน บาทนะตามมาด้วยนาย C สุดท้ายคือนาย A ที่ทำเพียงงานประจำโอเคนะโอเคมาดูอย่างนี้ต่อทีนี้มาดูสิบปีต่อมาครับสิบปีต่อมานาย A ยังคงทำแต่งานประจำนะครับทำงานประจำเงินเดือนจาก สองหมื่นสองพัน ครับเงินเดือนปรับขึ้นปีละ หนึ่งพัน บาทนะเฉลี่ยสิบปีก็คืออยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนรายได้จาก สองหมื่นสองพัน สิบปีผ่านไปนาย A จะมีเงินเดือนอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทส่วนใน B ครับใน B ทำงานประจำเดือนละ สองหมื่นสองพัน นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งสาขาของเขายังทำเหมือนเดิมนะรายได้ สี่หมื่น เหมือนเดิมนะครับเอ่อเงินเดือนปรับขึ้นปีละ หนึ่งพัน เท่ากับนาย A นะเงินเดือนปรับขึ้นเท่ากันนะครับเงินเดือนรวมในสิบปีนะครับปรับขึ้นมากลายเป็น สามหมื่นสองพัน บาทเท่ากับว่าณปัจจุบันนี้นาย B นะครับมีรายได้รวมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนโอเคปะ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับเห็นไหมเริ่มต้นเงินเดือนเท่ากันแต่นาย B นะครับมีธุรกิจส่วนตัวคือเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวของตัวเองโอเคนะอ่าทีนี้ครับมาดูของนาย C บ้างสมการของนาย C จะเป็นแบบนี้ครับนาย C มีด้านเงินเดือน สองหมื่นสองพัน บาทเหมือนกันนะเงินเดือนปรับขึ้นปีละ หนึ่งพัน บาทเท่ากับคนอื่นนะครับเท่ากับ A และ B เลย สามหมื่นสองพัน บาทเท่ากับนาย A และนาย B โอเคปะเท่ากับนาย A และนาย B แต่ว่าด้านนี้ครับด้านธุรกิจนาย C นะครับนาย C เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อยู่แล้วนะมีวิสัยทัศน์อยู่แล้วนะครับในสิบปีต่อมาในนาย C นะครับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นสิบสาขาเริ่มต้นมีอยู่สองสาขามีลูกจ้างสี่คนถูกปะเท่ากับว่าหนึ่งสาขานาย C ต้องจ้างลูกจ้างสองคนในการทำงานนะต้องจ้างลูกจ้างสองคนในการทำงานและกำไรต่อสาขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนอ่ะทีนี้ไปต่อในระยะเวลาสิบปีครับนาย C ขยายสาขาจากสองสาขากลายเป็นสิบสาขาในระยะเวลาสิบปีนะครับเฉลี่ยคือเปิดปีละหนึ่งสาขาแค่นั้นเอง เฉลี่ยคือเปิดเพิ่มปีหนึ่งสาขานะครับเท่ากับว่ารายได้รวมจะอยู่ที่ สี่แสน บาท ส่วนค่าจ้างลูกน้องทั้งหมดจะกลายเป็นลูกน้องมีทั้งหมดยี่สิบคนเพราะสาขาละสองคนถูกปะ สาขาละสองคนลูกน้องกลายเป็นยี่สิบคนครับรายจ่ายอยู่ที่ สามแสน เท่ากับว่ากำไรด้านธุรกิจของนาย C จะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะครับ ด้านการลงทุนครับด้านการลงทุนนาย C ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาฝากเดือนละ สี่พันสองร้อย บาทผมจะตีให้เข้าใจง่ายๆก็คือ สี่พันสองร้อย ก็ตี สี่พันสองร้อย ยาวๆเลยในเรื่องการลงทุนนะครับโอเคปะจะได้เห็นภาพง่ายๆนะจะได้เห็นภาพง่ายๆ สี่พันสองร้อย บาทนะครับทุกเดือนตลอดระยะเวลาสิบปีเงินฝากรวมจะกลายเป็น ห้าแสนสี่พัน บาท นะครับเงินที่อยู่ในการลงทุนนะครับของนาย C จะอยู่ที่ ห้าแสนสี่พัน บาทโดยได้อัตราปันผลนะครับ อัตราการปันผลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เท่ากับว่า เงินปันผลที่นาย C ได้รับกลับมาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง บาท นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับอันนี้คือในระยะเวลาสิบปีนะทีนี้มาดูสมการต่อสมการของนาย A ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาคืออะไรครับนาย A ทำแค่งานประจำอย่างเดียวถูกปะ ปีที่หนึ่ง นะเงินเดือน สองหมื่นสามพัน รายได้รวมต่อปีก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทถูกปะ ไล่ระยะเวลามาเรื่อยๆครับ สิบปี สิบปีนะครับ ในปีที่สิบรายรับนาย A จะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทต่อปี ต่อปี รายได้รวมนะครับตลอดระยะเวลาการทำงานทั้งหมดสิบปีรายได้รวมของนาย A จะอยู่ที่ สามล้านสามแสน บาทถ้าเฉลี่ยก็คือในสิบปีก็รายรับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนสามหมื่น บาท ต่อปีนี่คือสมการของนาย A ที่ทำเพียงงานประจำสมการของนาย B ตลอดระยะเวลาการทำงานทั้งหมดสิบปีที่ผ่านมาสิบปีที่ผ่านมาเงินเดือนนะครับเหมือนกันเลยครับสเกลเดียวกัน เห็นไหม รายได้จากเงินเดือนสุทธินะถึงปีที่สิบเนี่ย เท่ากันเลย สามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทแต่นะครับแต่นาย B มีรายได้จากธุรกิจนะครับเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ สี่หมื่น บาทเห็นปะ เฉลี่ยเดือนละ สี่หมื่น บาทนะครับก็คือสิบสองเดือนก็เท่ากับว่า สี่แสนแปดหมื่น บาทต่อปี จากธุรกิจของนาย B นะครับเท่ากับว่านาย B สามารถสร้างรายได้รวมทั้งหมดในระยะเวลาสิบปีอยู่ที่ แปดล้านหนึ่งแสน บาทซึ่งมีส่วนต่างมากกว่านาย A มากกว่าสองเท่าแปดล้านหนึ่งกับสามล้านสามต่างกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานในชีวิตพื้นฐานในครอบครัวและทุกอย่างใน B ต้องดีกว่าใน A ถูกปะอ่ะทีนี้มาดูสมการคนที่สามครับคือนาย C นาย C ไม่ได้แค่คนทำงาน ไม่ใช่แค่คนที่ดำเนินธุรกิจ แต่เป็นคนที่ขยายธุรกิจได้ scale up ธุรกิจเป็นคือรู้จักจ้างลูกน้องเพื่อให้ลูกน้องทำงานแทน นะครับ และตัวเองได้มีเวลาไปศึกษาไปพัฒนาตัวเอง ไปเริ่มการลงทุนได้ โดยอัตราส่วนการปันผลจากเงินลงทุนที่ผมตีขึ้นมาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมตีมาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จะบอกเลยว่าการลงทุนจริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดที่จะทำไม่ได้นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถือว่าไม่ยาก ทีนี้มาดูสมการของนาย C ครับ เฉลี่ยรายรับจากเงินเดือนเท่ากันครับ สามแสนแปดหมื่นบาท สี่พัน เท่ากันกับนาย A และนาย B แต่รายได้จากธุรกิจของนาย C มีการขยับขึ้นทุกปี เพราะปีที่หนึ่งมีเท่าไหร่ครับ สองสาขาถูกปะนะ รายรับที่ละหมื่น เท่ากับว่า สิบสอง เดือนอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ปีที่เก้านะครับ นาย C ทำเงินได้จาก สิบ สาขานะ สิบ สาขาก๋วยเตี๋ยวนะครับ ได้ที่เดือนละ หนึ่งแสน บาทถูกปะ สิบสอง เดือนเท่ากับเท่าไหร่ครับ เป็นเงินล้านสอง ปีที่เก้าและปีที่สิบได้เงินเท่ากันนะครับ เพราะว่านาย C ไม่ได้ขยายธุรกิจเพิ่ม อัตราส่วนจากเงินปันผลการลงทุนนะครับ คุณดูนะ จากปีที่หนึ่งที่ลงเงินลงทุนไปทั้งสิ้นเท่าไหร่ เงินลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทต่อเดือน ก็ตกปีละประมาณเฉลี่ยประมาณ สี่หมื่นแปดพัน อัตราส่วนเงินลงทุนนะครับ ในปีที่หนึ่งเราลงทุนไป สี่หมื่นแปดพัน บาท ปีที่สองก็เพิ่มขึ้นเพราะได้อัตราส่วนจากเงินปันผลไปเติมในพอร์ตมากขึ้น พอร์ตการลงทุนก็เติมเข้าไปถูกปะ ส่วนรายได้จากงานของเราก็เอามาเติมเหมือนเดิม รายรับจากเงินปันผลในปีที่หนึ่งอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ปีที่สอง ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ปีที่สาม เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาท จนถึงปีที่สิบนะครับ รายรับจากเงินปันผล ต่อปีจะกลายเป็น สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก บาท อันนี้คือคิดอัตราอัตราปันผลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้รวมของนาย C จะอยู่ที่ สิบเอ็ดล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม บาท รายได้รวมตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ นาย A สมการคือใช้แบบเดียวอย่างเดียว คือการแค่ทำงานประจำที่เดียวอย่างเดียว ตลอดระยะเวลา สิบ ปีถึงจะมีการปรับเงินเดือนมากขึ้นก็ตาม นะครับ อาจจะปรับเงินเดือนขึ้นทุกปีปีละ หนึ่งพัน สุดท้ายไปทาง สิบ ปีนาย A จะมีรายรับอยู่ที่เพียง สามล้านสามแสน บาท เฉลี่ยปีละ สามแสนสามหมื่น แค่นั้นเอง นาย B ครับ สมการคือเป็นคนที่ทำงานประจำด้วย แต่ว่าเป็นคนที่ทำธุรกิจควบคู่ด้วย แต่การทำธุรกิจตลอดว่า สิบ ปีของนาย B คือการเอาตัวเองลงไปทำงาน เอาตัวเองลงไปทำงานเพิ่มก็คือทำงานประจำมาเสร็จ ตอนเย็นมานั่งขายก๋วยเตี๋ยวต่อแบบนี้เป็นต้นนะนะครับ ที่ยกตัวอย่างนะครับ ตลอดว่า สิบ ปีนาย B จะมีรายได้อยู่ที่ แปดล้านหนึ่งแสน บาท ซึ่งแตกต่างจากนาย A มากกว่า สอง เท่านะครับ ส่วนนาย C ครับนาย C นี่เป็นคนที่ แตกต่างจากทั้งสองคนมากนะ เป็นคนที่มี growth mindset พอสมควร เป็นคนที่รู้ว่าเงินสามารถต่อเงินได้ สมการของนาย C คือคนที่ทำงานประจำไปด้วย ประกอบธุรกิจไปด้วย โดยการขยายสาขาถึง สิบ สาขาในตลอดระยะเวลา สิบ ปี ลงทุนด้วยนะครับ หุ้นก็ได้ครับ ทองก็ได้ แล้วแต่คุณถนัดเลือกเอา อสังหาก็ทำได้ รายได้ตลอดเวลา สิบ ปีของนาย C อยู่ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม บาท ซึ่งแตกต่างจากนาย A มากกว่า สาม เท่า เพราะฉะนั้นทีนี้เราต้องมานั่งเลือกแล้วว่า ณ ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ ถ้าสมการของเราคือนาย A นะ ปัจจุบัน อีก สิบ ปีข้างหน้านี่คืออนาคตของเรานะครับ ถ้าปัจจุบันคุณเป็นแบบนาย B อยู่ คุณทำงานประจำไปด้วย แต่คุณมีงานธุรกิจส่วนตัวของคุณควบคู่มาด้วย อีก สิบ ปีข้างหน้าคุณอาจจะเป็นนาย B ส่วนข้อสุดท้ายคือถ้าคุณรู้จักการใช้เงินที่มากขึ้น การวางเงินเป็น การ management เงินที่ดี คือการจ้างลูกน้องมาทำงานแทนคุณได้ ในบางงานที่ต้องใช้คนอื่นมาทำแทนคุณก็จำเป็นต้องจ้างคน ถ้าคุณเป็นแบบเนี้ย คุณเป็นแบบนาย C คือทำงานประจำไปด้วย ประกอบธุรกิจไปด้วย และตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้ลงทุนหรือก็ตาม แต่ว่ากำลังศึกษาด้านการลงทุนด้วยเนี่ย คุณอาจจะเป็นนาย C ใน สิบ ปีข้างหน้าครับ เพราะฉะนั้นนี่คือทางเลือกของเราว่าคุณจะเลือกไปทางไหน คุณพอใจแบบนาย A คุณก็เลือกเดินแบบนาย A คุณพอใจแบบนาย B คุณก็เลือกเดินแบบนาย B แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิต อยากจะให้เงินมันทำงานแทนเราได้เนี่ย ให้อนาคตให้เงินมันทำงานแทนเราบ้างเนี่ย ให้เราทำงานน้อยลงแต่ได้รายรับที่มากขึ้น ก็ใช้สมการของนาย C นะครับ ก็คือทำงานประจำไปด้วย ประกอบธุรกิจก็คือคุณต้องรู้จักจ้างลูกน้องมาทำงานแทนคุณ ถูกปะ เพื่อที่คุณจะได้มีเวลามากขึ้น มีค่าโอกาสที่มากขึ้น เพื่อคุณจะได้ศึกษาเรื่องการลงทุนมากขึ้น อาจจะลงทุนอสังหา ลงทุนหุ้น ลงทุนทองก็ได้ คุณจะมีโอกาสมากกว่าใน B เพราะใน B แค่ทำงานอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว ทำงาน เอ่อ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นไม่พอ ตอนกลางคืนมานั่งขายก๋วยเตี๋ยวต่อ นี่คือสมการใน B ตลอด สิบ ปี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะจ้างลูกน้องมาทำแทน คุณจะมีเวลามากขึ้นในการหาความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นหนทางนี้อยู่ที่คุณเลือกจะเลือกทางไหน ก็ไปทางนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเริ่มต้นขายของออนไลน์นะครับ ตอนนี้ทำงานประจำอยู่แต่อยากมีรายได้เพิ่ม ผมจะแนะนำนะครับ ให้คุณ add ไลน์ไปที่ at startupzero นะ พิมพ์ตามนี้นะครับ เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับเอ่อมาเรียนวิธีการขายของออนไลน์ได้นะครับ ในวิดีโอคอร์สราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ ต่อตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ค้นหาสินค้าขายดีไปจนถึงขั้นยิง ad นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ผมเชื่อว่าคุ้มเกินคุ้มอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถทำเงินเกินค่าคอร์สได้ภายในแค่ไม่ถึงเดือนแน่ๆ ผมมั่นใจนะ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ add ไลน์ไปที่ at startupzero ได้เลย โอเค ผมรอคุณอยู่นะครับ แล้วเจอกันในคอร์ส ขอบคุณครับ สวัสดีครับ